This is field research.
สวัสดีนะครับทุกคนผมจะมาแนะนำอีกหนึ่ง way นะครับในการเล่น Boom Bot นะครับ augment แรกของเราก็ต้อง Boom Bot เลยครับผม คือวันก่อนนะที่ผมไลฟ์นะครับมีคุณ Starry Night นะครับมาแนะนำผมว่าให้ลองเล่น Fiddle Taxi ดูนะครับผมก็เลยมาลองเล่นดูนะครับแล้วก็เป็นเกมนี้เลยก็เลยเอ๊ะมันโหดจริงว่ะ มันก็เป็นอีกหนึ่ง way นะครับในการเล่น Boom Bot เลยเพราะ Boom Bot แม่งไปได้หลายทางเวอร์ๆเลย ผมเอาเป็นหมัดครินะครับ แล้วผมไปเจอคนหนึ่งเว้ยที่แม่งแบบเล่นเก่งๆเลยอะแล้วผมก็ย้อนดูประวัติเขาเว้ย คือแม่งได้ที่หนึ่งแบบมาโดยตลอดอะแบบติด top 4แบบ ออกจากหนึ่งเยอะด้วยอะอยู่ Challenger เว้ยแล้วคือบางเกมอะเขาก็ไม่ได้เล่น6 Boom Bot เลยเว้ยเขาเล่นแค่แบบ4 Boom Bot อย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบแสดงว่ามัน work จริง ก็เลยลองเล่นตามเขาเลยนะครับเป็นใช้แบรนด์นะครับที่เป็น damage หลัก นี่ augment ที่2นะครับ ผมเลือกเป็น High End Shopping นะครับผม เพื่อที่เราจะได้ตัว cost เยอะๆไวกว่าคนอื่นเขานะครับ แต่เนี้ยคือเราไม่ใช่ว่าเราจะ fast 8แล้วค่อยไป roll นะครับเราต้อง roll ตั้งแต่เวล7ครับ อันนี้สำคัญเลยเลเวล7ปุ๊บเรา roll หาแบรนด์2ดาวก่อนเลย
Now I can bat around the body.
I have endured worse.
นะครับแล้วเกมนี้ผมก็ได้แบนมาอย่างรวดเร็วนะทุกคนตั้งแต่เวล5โคตรเถื่อน ผมก็เลยเปลี่ยนเอามอร์กาน่าออกเลยนะครับ แล้วก็ยัดบูมบอทเข้าไป แต่ผมว่ามันก็เป็น comp ที่เล่นยากนะสำหรับผมนะผมก็อาจจะยังแบบไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้น ถ้าได้ตรามาผมเล่นได้แล้วต้องได้ไวด้วยนะถ้าได้กลางเกมก็คือแบบไม่ไหวเหมือนกันนะ ผมเป็นอะไรไม่รู้ถ้าเล่นบูมบอทอ่ะคือถ้าได้ตาไวอ่ะถึงจะรอดเว้ยแต่ถ้าได้แบบมากลางๆเกมแล้วได้ตรามาเล่นอย่างเงี้ยโอ้ไม่รอด เดี๋ยวผมเลือกเป็นดาบนะครับจะได้ทำเป็นโชจินให้กับแบรนด์ โอเคเราก็ใส่เป็น Fiddlestick นะครับตอนนี้เป็น4บูมบอลแล้วเราจะได้เวทแรงๆนะครับ แต่คนนี้เขาก็เล่นบูมบอท เราเจออีกตี้หนึ่งนะครับ เล่นชนกัน เดี๋ยวจะได้ให้ทุกคนเห็นเลยว่าแบบไหนมัน work กว่านะครับ แบบไหนโหดกว่ากัน เพราะเราอ่ะเป็นคนที่โดนเขาตัดตัวนะ Fiddlestick เขา3ดาวเรา2ดาว Augment ที่3นะครับผมเลือกเป็น ไอเทม Grab Bag นะครับ โอเคครับแล้วดวงเราก็ดีมากนะครับแบนขึ้นมาสักครบเลย แล้วของไอตัว Fiddlestick นะครับก็จะเป็นดาบดูดเลือด ไอ Jeweled Gauntlet นะครับแล้วก็ Striker Flail คือมันเป็นเหมือนแบบสายที่แบบว่าไม่ได้ยื้อเกมอะครับคือทำ damage เลยนะ เพราะว่าที่เขาใส่ Arc Ang ก็คือมันจะเล่นเกมยื้อถูกไหมอันนี้เราแบบว่ารวดเดียวแยกย้าย นี่ผมเลือกเป็นหมัดครินะครับ
I'm sorry, this may hurt.
Knowledge is power. Try reading a book.
Let's admire me for a bit.
นี่นะครับของ Fiddlestick ก็ต้องแบบนี้เลย นี่ผมก็เลือกเป็น Starlit Gate นะครับ คู่กับอีกอันนึงน่าทำดาบดูดเลือดได้เลย เผื่อเอาให้การเลนนะครับ ติดกันไกเวอร์ เพราะของแท้งมันก็ครบแล้วนะครับ
This is field research.
ตอนนี้ก่อนเราก็มาแล้วนะครับ นี่เวล8ผมก็รีบ reroll เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวขาดเพราะว่าเรามีคนแย่งเล่นด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ผมก็ทำเป็นดาบดูดเลือดใส่ให้เวโก้ก่อนเลยนะครับ ใช้ไปก่อน
The fun begins.
เดี๋ยวเราก็ได้การเลนแล้วนะครับทุกคนก่อนเราก็2ดาวแล้ว คือ High End Shopping นี่คือเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เล่น comp fast 9นะครับ เดี๋ยวตอนแรกผมจะเลือกเป็นตัดเลือดนะครับโดนแย่งก็เลยเอาอาร์คแองมาแทน เอามาก่อน ตอนนี้เราก็รอเก็บเงินขึ้นเวล9นะครับ คือถ้าขึ้นได้ก็ขึ้นเลยนะครับเราต้องรีบใส่การเรียนเข้าไป นี่ผมก็ดันขึ้นเวล9ไปเลยนะครับ แล้วต่อจากนี้เราก็รอมอดบูมบอทนะครับ ออกมาแล้วก็เอาให้แบรนด์ ดูดิบูมบอทเราก็เอาเรื่องเห็นป่ะ เคเวโก้เรา2ดาวแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็โลหาตัวชิวๆเลยนะครับทุกคน
Our deeds shape the future.
นี่ผมก็เลือกเป็นลาบาดอนนะครับ เตรียมของอีก1ชิ้นให้แบรนด์นะครับ โอเคครับเราก็ได้มอดบูมบอทแล้วนะครับแล้วการเรียนเราก็2ดาวแล้วด้วย
I will fight as long as I
เราก็ใส่มอดบูมบอทให้กับแบรนด์นะครับ แล้วก็ใส่ของเข้าไป ตอนนี้ทุกอย่างก็โอเคหมดแล้วนะครับ นี่สลับของเล็กน้อย นี่ผมอยากเล่นการเล่นเฉยๆนะครับไม่มีอะไรเลย <laughs> ดูดิทุกคนดูจรวด โหดมากนะครับ ผมรู้สึกว่ามันโหดจริงคอมเนี่ย
This is field research.
คือแรกๆอ่ะแม่งเล่นอย่างง่ายเลยเลย แรกๆที่เล่นอ่ะแบบพอได้ตรามาปุ๊บเล่นนู่นเล่นนี่ได้แบนจบ แต่พอแบบสองสามเกมแรกอ่ะรู้สึกว่าเล่นง่ายแต่พอหลังๆอ่ะเริ่มแบบพอเราโยกไปเล่นคอมอื่นแล้วกลับมาเล่นอีกทีนึงคือแบบ เนี่ยมันไม่ได้แล้ววะ แตกแบบแตก5แตก6อะไรเงี้ยแบบขึ้น9ไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะอยู่ที่ augment นะครับ augment เรื่องเงินน่าจะสำคัญมากอย่างนี้เราได้ High End Low นะครับก็เลยแบบช่วยได้เยอะมากนะครับในการหาตัว ดูเดี๋ยวนี้เราเจอกับอีกบ้านหนึ่งที่เป็นบูมบอทเหมือนกันนะครับ คือเขาสู้ไม่ได้เลยนะ นี่ผมก็ไม่รู้จะเลือกเป็นอะไรนะครับเลือกเป็นคาเคนเอามาให้กอดใส่เล่นๆ
I will tear the world asunder. Our deeds shape the future. You dare face a king? Time to introduce myself. Time to introduce myself.
This is field research.
ดูทุกอย่างจบเร็วมาก คือแบบรวดเดียวปลืดหายเลยนะครับ โอเคครับก็เอาไปลองเป็นทางเลือกนะทุกคนถ้าใครตัวมาของมานะครับ ได้ Emblem Boom Bot ก็อยากจะลองเล่นดูก็ลองสไตล์นี้ดูได้นะครับ ผมก็ไป ศึกษาจากคนอื่นมาอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่คิดเอง <laughs> ก็ลองดูครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ